สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 27 ธันวาคม ปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับเนาะ เช้าวันศุกร์ วันนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้เป็นของ อ.เลขบนนะครับ อ.เลขบน ให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเซียนเลข อ.เลขบนนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม เผื่อมีคนชอบนะครับ จะได้ไปลงทุนนะครับเนาะ เผื่อมีคนชอบ หาหยิบจับลอตเตอรี่หรือว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็เป็นว่ารู้กันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ ดูว่าตรงกับที่ตัวเองได้มาไหม หรือว่าที่ตัวเองทำได้ไหม ประมาณนี้ บางคนก็มีเลขธูป เลขเทียน เลขนั่งเอา ก็ต่างๆนานานะครับเนาะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ เพราะว่ามีอาจารย์หลายสำนักครับเนาะ เป็นหมื่นเป็นแสนอาจารย์นะครับเนาะ เก่งๆทั้งนั้นเลย ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ชอบอาจารย์ไหนเซียนไหนก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป ของงวดวันที่ 2 มกราคม ปี 68 นะครับ ของปีหน้านะครับเนาะ พูดง่ายๆ วันนี้วันศุกร์ น่าจะอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายของปีครับเนาะ ที่ทำงาน ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ ปีหน้าว่ากันใหม่ ใครเดินทางออกต่างจังหวัดก็ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ รถราก็น่าจะติดแน่นอนครับเนาะ เป็นกำลังใจสู้ต่อไปนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิม ปั่นจักรยานเสร็จ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับเนาะ ถ้าไม่ได้ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านก็นอนไม่หลับครับเนาะ เหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง ก็ตามธรรมเนียมนะครับ สายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับเนาะ สวนบางกระเจ้า แดดร่มลมตก ลมพัดเย็นๆนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดนะครับ สุดยอดมากเลย สายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับ สวนบางกระเจ้า พิมพ์ Google เลยนะครับเนาะ แถวพระประแดงนะครับ พระประแดง ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่องวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ของ อ.เลขบนนะครับ อ.เลขบนงวดที่แล้วบนเด่น 9 เด่น 7 นะครับ เด่น 9 เด่น 7 ไม่มานะครับเนาะ เด่น 9 เด่น 7 แนวทางรัฐบาลไทยเขาออก 863 นะครับ 863 ออกตรงฟันหลอนะครับเนาะ เด่น 9 หลักร้อยก็เป็น 8 นะครับ เด่น 7 หลัก 10 ก็เป็น 6 นะครับ ขาดๆเกินๆนะครับเนาะ จับคู่ให้ก็ไม่เข้านะครับเนาะ แต่วางหลักหน่วยเป๊ะเลยนะครับเนาะ วางหลักหน่วยเป๊ะเลย 91 93 94 95 นะครับ หลักหน่วย 3 เป๊ะเลย เด่น 9 เลยครับเนาะ เด่น 9 เด่น 7 เด่น 9 รอง 7 เสียดายนะครับเนาะ แนวทางเขาออกเป็น 86 863 นะครับ 6 กลับหัวนะครับ อ.เลขบนบอกไม่ได้ครับเนาะ ไม่ได้กลับหัวไว้ แกบอกไม่กลับเลย ใส่อย่างนี้เลยครับ แกบอกบนอย่างเดียว แล้วก็ไม่กลับหัวเลข 9 ไว้ด้วย แกบอก โทรไปคุยกับแกนะครับเนาะ แกบอกไม่ได้นะครับ แกบอกวันนี้แก้ตัวใหม่นะครับเนาะ วันนี้แก้ตัวใหม่ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จะเป็นยังไง จะแก้มือได้ไหม หรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกัน วันที่ 2 มกราคมปี 68 นะครับ ที่จะถึงวันพฤหัสนะครับเนาะ วันพฤหัสบดี ใครสะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม แนวทางของ อ.เลขบนนะครับ วันนี้ได้มาแล้วนะครับเนาะ ได้มาแล้ว ก็ขอบคุณ อ.เลขบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่อง หรือว่าใครอยากแบ่งปันก็แอดไลน์มาได้เลยครับเนาะ FC ที่คำนวณหวยเป็น หรือว่าอาจารย์ที่ฟังอยู่ผ่านมาเห็นอยากแบ่งปัน FC ก็ไลน์มาบอกได้นะครับเนาะ เบอร์ไลน์นะครับ 085 ไอ้ 083 853 9149 นะครับ 083 853 9149 ก็เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับเนาะ ทั้งโทรทั้งไลน์ครับ อันเดียวกันเลย เบอร์เดียวกันกับเบอร์ที่ขายที่สั่งซื้อน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคานะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ โทรมาได้เลย หรือไลน์มาก็ได้นะครับเนาะ แต่อยากให้ไลน์มามากกว่าครับ สะดวกกว่านะครับเนาะ ว่างๆ เดี๋ยวเข้าไปตอบนะครับ ก็วันนี้ก็ 2 มกราคมปี 68 นะครับ บนอย่างเดียวเหมือนเดิม หรือใครจะกันล่างก็แล้วแต่นะครับเนาะ แต่อัธยาศัย อ.เลขบนว่าบนอย่างเดียว เน้นบนเลย เด่น 6 รอง 7 นะครับ เที่ยวนี้เด่น 6 รอง 7 6 มาอีกแล้วหรือเปล่านะครับเนาะ มีแต่คนเด่น 6 เซียนทวีก็เด่น 6 นะครับ เซียนทวีถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะ ทวีเข้าตลอด เด่น 6 รอง 7 เด่น 6 เด่น 7 ก็ว่าไปนะครับเนาะ จับคู่ให้นะครับเนาะ ถ้า 6 มาก็คือ 61 65 68 69 นะครับ 61 65 68 69 ถ้า 7 มาก็คือ 71 75 78 79 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนนะครับเนาะ เน้นบน เด่น 6 เด่น 7 จับคู่ 61 65 68 69 71 75 78 79 นะครับ แปดคู่ ก็ให้เน้นไปที่ถ้า 6 มานะครับเนาะ เน้นไปที่ 65 แล้วก็ 69 นะครับ 65 69 นะครับเนาะ ชอบที่สุด อ.เลขบนบอก ส่วนหลัก 7 นะครับ ถ้า 7 มา แกบอกชอบ 75 กับ 79 มากที่สุด แกบอก 75 79 65 69 นะครับเนาะ แกชอบนะครับเนาะ ส่วนตัวบ่าวสารคามก็ชอบ 9 นะครับ งวดนี้ เอาโดยตามตรงนะครับเนาะ แต่บอกตรงๆ ว่าบ่าวสารคามก็ชอบ 9 แต่บ่าวสารคาม สูตรของบ่าวสารคามมันเป็นเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะ พูดง่ายๆ หรือหลายคนก็เรียกว่าเลขดับกันนะครับเนาะ เลขดับ หลายคนบอกว่าเลขดับนะครับเนาะ บ่าวสารคามก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับเนาะ หลัก 9 นะครับ ที่จริงส่วนตัวชอบนะครับเนาะ ในสูตรมี 9 ด้วย <coughs> ในสูตรมี 1 มี 9 ด้วยนะครับเนาะ 5 ก็มี แต่ตัด 9 ทิ้งนะครับ บ่าวสารคาม แต่ว่าเลขดับไม่มีในกองฉลากนะครับเนาะ เลขดับไม่มีกองฉลาก พวกเราดับกันเองนะครับเนาะ เพื่อจะให้มันประหยัดงบ เพื่อจะให้มันเลขน้อยลงเฉยๆ นะครับเนาะ จริงๆ เลขไม่มีเลขดับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทาง อ.เลขบนนะครับเนาะ อ.เลขบน ใครชอบก็จัดนะครับเนาะ หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลย แกเน้นบนนะครับเนาะ บนอย่างเดียวเลย ใครจะไปจัดข้างล่างเผื่อกันไว้ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ตรงใจใครหลายคนไหม ถ้าตรงใจก็จัดเลยนะครับเนาะ ถ้าตรงใจหยิบจัดลอตเตอรี่เลย เผื่อฟลุกนะครับ ถูกรางวัลใหญ่ๆ ตอนต้นปีครับเนาะ งวดแรกของปีครับ 2 มกราคม ปี 68 ไม่แน่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ เป็นเศรษฐีช่วงต้นปีเลยก็ว่าได้นะครับเนาะ ที่พูดที่บ่าวสารคามจัดแล้วนะครับ จัดทุกช่องทางแล้วครับเนาะ บ่าวสารคามจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ รอลุ้นอย่างเดียวเนาะ ว่าจะโชคดีเหมือนชาวบ้านเขาไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเนาะ ถ้ามีเวลาต่อที่ฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องนะครับ แต่ถ้ามีเวลาก็ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ